มาถึงเรื่องการท่องเที่ยวกันบ้างนะคะคุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าล่าสุดนะคะ Mastercard ได้ทำผลสำรวจนะคะทั่วโลกและพบว่ากรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทยนะคะได้กลายเป็นเมืองจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกอยากเดินทางมาเที่ยวมากที่สุดประจำปี 2016 นะคะหรือว่าปี 2559 นี้แล้วก็ถือว่าเป็นที่ 1 3 ปีซ้อนแล้วค่ะและนับตั้งแต่ Mastercard จัดอันดับมานะคะกรุงเทพมหานครก็ติดอันดับ 1 ใน 3 มาโดยตลอดคาดการว่าปีนี้นะคะประเทศไทยแล้วก็กรุงเทพมหานครจะมีรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มสูงขึ้นเฉพาะในส่วนของบ้านเราเองนะคะคิดว่าน่าจะมีตัวเลขรายได้จากการท่องเที่ยว 2,400,000 ล้านบาทนะคะหรือว่า 2.4 ล้านล้านบาทด้วยกันค่ะนี่คือประเด็นในการท่องเที่ยวในบ้านเราแต่ว่าถ้าไปดูอันดับ 9 นะคะนั่นก็คือที่ประเทศญี่ปุ่นที่ประเทศที่มีความต้องการของคนที่เดินทางไปท่องเที่ยวมากที่สุดอันดับ 9 จากการสำรวจของ Mastercard ก็พบว่าตอนนี้ห้องพักขาดแคลนอย่างมากทีเดียวเราจะพาไปดูกันนะคะว่าญี่ปุ่นมีวิธีการแก้ไขปัญหาห้องพักขาดแคลนด้วยวิธีไหนบ้างจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
นักท่องเที่ยวต่างชาติที่หลั่งไหลเข้าไปเที่ยวญี่ปุ่นอย่างมหาศาลในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งเป็นผลมาจากการกระตุ้นการท่องเที่ยวของญี่ปุ่น การอ่อนค่าของเงินเยนทำให้เกิดปัญหาขาดแคลนโรงแรมสำหรับนักท่องเที่ยวในหลายพื้นที่ แต่ก็มีความพยายามอุดช่องโหว่ดังกล่าว ด้วยบริการของโรงแรมแคปซูล โฮสเทล ที่พักของ Airbnb รวมไปถึงทางเลือกใหม่ก็คือโรงแรมสำหรับคู่รักที่กำลังปรับโฉมใหม่เพื่อเอาใจนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งนี้ญี่ปุ่นมีปัญหาขาดแคลนห้องพักโรงแรมเพื่อต้อนรับชาวต่างชาติ แต่ธุรกิจโรงแรมสำหรับคู่รักในญี่ปุ่นกำลังซบเซาลง ส่วนหนึ่งเกิดจากมีชาวญี่ปุ่นรุ่นใหม่จำนวนมากขึ้น แยกตัวมาอยู่ตามลำพังไม่ได้พักอยู่กับครอบครัว จึงไม่จำเป็นต้องใช้บริการโรงแรมคู่รักอีกต่อไป ดังนั้นรัฐบาลญี่ปุ่นจึงได้ให้เงินช่วยเหลือ เพื่อให้โรงแรมคู่รักปรับปรุงห้องพักใหม่ ให้เหมาะกับนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยอดีตโรงแรมคู่รักหลายแห่ง ก็ได้โฆษณาว่าเป็น boutique hotel หรือรีสอร์ทกลางเมืองเพื่อดึงดูดลูกค้า ในส่วนของหน้าตาของห้องพักโรงแรมก็เปลี่ยนไปมาก อาทิพื้นที่ต้อนรับแขกจากเดิมที่มีไฟสลัวสลัวก็เปลี่ยนเป็นห้องอาหาร มีตู้ขายเครื่องสำอางอัตโนมัติ ส่วนในห้องพักบางแห่งก็เปลี่ยนสีวอลเปเปอร์จากสีชมพูเป็นสีขาวเรียบๆ เปลี่ยนเตียงนอนขนาดใหญ่สำหรับคู่รัก เป็นเตียงเดี่ยว2เตียงแทน ส่วนพื้นที่ที่เคยติดกระจกขนาดมหึมา ก็กลายเป็นพื้นที่ของจอทีวีและตู้เย็น นอกจากนี้โรงแรมหลายแห่งก็ยังตกแต่งห้องแต่ละห้องในธีมต่างๆ เพื่อเป็นจุดขายอีกด้วย โรงแรมหลายแห่งรวมถึง Almex ได้โฆษณาห้องของโรงแรมคู่รักให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักในเว็บไซต์ loveinjapan.com และตอนนี้ก็เห็นว่านักท่องเที่ยวเริ่มหันมาใช้บริการโรงแรมคู่รักมากขึ้น เพราะห้องพักของโรงแรมทั่วไปถูกจองจนเต็ม หรือบางคนก็อยากมาสัมผัสประสบการณ์แปลกใหม่ ส่วนนักเขียนที่คร่ำวอดในธุรกิจทางเพศของญี่ปุ่น ก็บอกว่านักท่องเที่ยวต่างชาติต่างประทับใจโรงแรมคู่รัก และหนังสือแนะนำการท่องเที่ยวก็พูดถึงโรงแรมแบบนี้ว่า กว้างขวาง หรูหรา และสะอาด สมาคมโรงแรมขนาดกลางและขนาดเล็กในโอซาก้าเชื่อว่า โรงแรมคู่รักในญี่ปุ่นจะสามารถให้บริการที่พักค้างคืนเพิ่มเติม ให้แก่แขกได้มากถึง 28 ล้านคนต่อปี สำหรับปีนี้ญี่ปุ่นต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติประมาณ 20 ล้านคน และตั้งเป้าว่าจะมีชาวต่างชาติมาเที่ยวญี่ปุ่นมากถึง 40 ล้านคน เมื่อญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกในปี 2563 ซึ่งโรงแรมคู่รักโฉมใหม่เหล่านี้จะเป็นหนึ่งในที่พักเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวจำนวนมหาศาลนั่นเอง Smart Biz เศรษฐกิจติดจอรายงาน
เห็นแบบนี้หลายคนอยากเดินทางท่องเที่ยวในช่วงสิ้นปีเลยนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริการนะคะที่สามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศได้ไม่น้อยนะคะแล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะคะกลยุทธ์การตลาดหรือว่าการประชาสัมพันธ์หลักๆแล้วนะคะก็จะอาศัยช่องทางออนไลน์เป็นหลักนะคะตามเทรนด์ของคนรุ่นใหม่ที่นิยมติดต่อสื่อสารผ่านโลกออนไลน์มากขึ้นนั่นเองค่ะ